พร้อมหรือยังไอ้หนุ่ม
พร้อมแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
คุณเอาดีๆคุณ <laughs> นี่คือปกติเลยนะเนี่ย
อุ้ย แย่แล้ว
เฮ้ยคุณด้วง <laughs>
โดนดู สนุกว่ะโดนด่าด้วย If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one. เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
สวัสดีครับ
อุ้ยเป็นอะไรอ่ะเขามีข้าวกินไหมน่ะ
ฮะผมเหรอ
ไม่เอา ช่วยด้วย ช่วยด้วยหิวช่วยด้วย
โอ้ยกดพี่ขอโทษผมขอโทษ
ไม่มี <laughs> ไม่เป็นไรมีไหมมีไหม
อะไรข้าวเหรอ
ถูก269ไม่มีเหรอ
ผมมี
269ได้ไหมขอได้ไหมขอข้าวได้ไหม โหลดนานจังอะ นี่ไงล่ะ โอ้
คุณว่าเสื้อผมมันเข้ากับกางเกงไหมอะผมอยากหาเสื้อที่มันเข้ากับกางเกงตัวเนี้ย
เป็นยังไง ทำไมอะ เอาไปทำอะไรอะ
<laughs> ใส่ไว้เฉยๆอะ
คือกางเกงเนี่ยจะใส่ถูกไหม
ใช่แต่เสื้อ ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวไหนดี
ไป ตัวนี้มันก็ใส่ได้นี่ทำไมเหรอรู้สึกว่ามันไม่เข้าเหรอเออ
ตัวนี้ก็เท่เหรอ ใช่ผมรู้สึกว่ามันดำทั้งตัวเลยอะ
พาไปเลือก แล้วถ้าเลือกแล้วไม่เจอตัวที่เข้ามากกว่าตัวนี้ก็เอาตัวนี้โอเคปะ
โอเคได้แต่ผมว่าจริงๆแล้วอาจจะเอาตัวนี้แต่แค่เปลี่ยนสีก็ได้
อ่ะฮะ
เปลี่ยนเป็นสีขาวอาจจะเท่
อาจจะเท่งั้นเหรอฮึบปะ รถอะไรเนี่ยคุณ ซื้อรถมาเหรอ รถตัวเองหรือเปล่า 687
ใช่ผมเพิ่งซื้อมารถผมเองเลย
เกินไป คันนี้เท่าไหร่นะ
เป็นไงรถผมคันนี้10,000 บาท แต่มันโดนใจผมก็เลยซื้อมา
มันโดนใจ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
เดี๋ยวผมจะเอาไปแต่งก่อนแต่ว่าต้องคิดก่อนมันแต่งให้มันเท่ได้ไหมอะ
ได้สิแล้วคุณชอบสีอะไรล่ะ
เออ ผมชอบสีนี้แหละสีนี้ก็เท่แล้ว
ไม่แล้วสีที่ชอบอ่ะ
สีที่ชอบจริงๆอะเหรอ
อืมปลอมๆมั้ง
นี่ผมชอบสี
สีอะไร จริงอ่ะ
ใช่
เอ้ยไม่เล่นดีเร็วๆจะเอาไป
เอาก็จริงๆผมจะโกหกคุณทำไม
ใช่เหรอ
จริงนะเนี่ยใช่
คือลุงจะเอาไปแต่งสีรถ อ้าวหรือว่าเขาหมายถึงสีนี้วะ ไม่ลุงจะเอาไปแต่งสีรถแล้วต้องใช้สีรถสีนี้จริงๆเหรอ โกหกว่ะ อุ๊ยเอ้ยอะไรล่ะ
เป็นไงมั่ง
ฮะ
เป็นไงมั่ง
เอาผมเหรอก็สบายดีนะ ยอ
<laughs> ไม่หมายถึงว่าโอเค
ก็ดี
ผมไม่น่าจะถามคุณเลย
ไม่ชอบไหมล่ะ ชอบไหมชอบไหม
ชอบผมชอบตัวนี้แหละ
เออชอบก็ใส่
แต่ตัวผมดูอ้วนๆป่ะ
แล้วอ้วนไหมอ่ะ
มันดูไม่นะผมว่าก็เท่นะ
เออ ไปแต่งรถ
แล้วคันนี้มันจูนได้เปล่าอ่ะคุณ
ได้ครับ จะจูนเหรอ
มันแพงไหมอะจูน
จะแพงตั้ง13,000เนี่ย
<laughs> โอ้โห13,000เลยเหรอแล้วแต่งกับแพงไหมคุณ
ถูก แต่งไม่แพงครับกดออกมาสัก
โอเคงั้น
10,000เฮ้ย
10,000เองเหรอแต่งอะ
20,000กดออกมาเผื่อดีกว่า เออแต่งครับ
เออเอาเข้าไป
อ๋อแต่งรถใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเก็บรถรอบไปแล้วก่อนเลยก็ได้ครับ
ครับ
เชื่อว่ะ
ช่างเลขกระเป๋าอะไรคะ
ปาร์คจองสุก
เล
ถามพี่ติโคดิถามติ
ข 65
ปาร์คจอง
โคดิ
ครับ
สุกปาร์คจองสุก
65งั้นเหรอ
ครับ
เราก็ให้ผิดให้ถูก อุ๊ยเอ๊ะมันเหมือนนั่งสิอุ๊ย คล่องแคล่ว
ธรรมดา
<laughs>
คุณจะนั่งสมาธิเหรอ
ผมนั่งแบบสุภาพน่ะเพราะอยู่ในชุดทำงาน อึมครึม
แต่ผมนั่งแล้วมันดูเชิดไปวะ
เลิศเธอเลิศไปนิดนึง ทำดีๆ
<laughs>
เออ
ถ้าเหมือนรออะไรสักอย่างแล้วมันนานเกินไป
มันไม่นานเกินไปหรอกถ้าจะรออะ <laughs> กูเป็นอะไรกูเท่ทำไมอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราจะเท่ขึ้นกว่านี้อีก แชทก็ฉันมาบอกให้ลุงเท่อะ
ช่างกระเป๋าอะไร นี่ไม่ใช่ช่างเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ครับกระเป๋า
ช่างคะแต่งรถหน่อย
ผมเหมือนช่างเหรอคุณ
ก็เหมือนนะ
กระเป๋าอะไรคะ
113ครับ
คุณดูแบบเลอะเทอะนิดนึงอ่ะ
ขอบคุณครับ
คุณว่ายังไงนะ
อืมคุณว่ายังไงงั้นเหรอ อืม นั่งนั่งนั่ง sit down sit down bro
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
จะทะเลาะกันครับทะเลาะกันรุนแรงด้วย
โอเค ช่างไม่ยุ่งดีกว่า
ใช่ครับถึงกับบ้านแตกเลยอะครับช่าง
ถูกครับช่างมาฟังแซ่
<laughs>
อืมจะไม่เปลี่ยนสีเหรอ จะแต่งเครื่องหรือเปล่า
ไม่เอาอะผม เออผมทำอะไรไม่เป็นเลยคุณจริง
มันจะมีแต่งภายนอก กับแต่งเครื่อง
ๆถ้าแต่งเครื่องแล้วมันช่วยอะไรอะ
ไม่ใช่ แต่งเครื่องก็แรงขึ้นนิดนึงไงพวกแบบใส่เกราะ ใส่เทอร์โบ
อ๋อไอ้ใส่เกราะผมว่าน่าจะต้องใส่อยู่แล้ว
ถูก ที่คุณคิดก็ถูก งั้นคือแต่งเครื่องคือแต่งให้ครบหมดเลยนะ
โอเคครับ
แล้ว แล้วทำ แล้วก็สามารถทำสีได้ใช่ไหมเปลี่ยนล้อ
ไม่เอาผมไม่อยากเปลี่ยนสีแต่ผมอยากเปลี่ยนล้อ
งั้นอะทำล้อโอเคเสร็จปุ๊บก็ต้อง เขาเรียกว่าติดฟิล์มกระจกจะทำไหม
ไม่เอาอะแล้วผมอยากให้รถผมมีปีกได้ปะเผื่อจะแบบไปบินได้
โอ้ยจะหลุด สปอยเลอร์ไง เอ้ย
ไม่เอาอยากได้ปีกข้างๆเหมือนเครื่องบินอะ
ไปทำเองนะ ไปเปิดเมืองทำเองนะ
แล้วถ้าสมมติบนหลังคามันใส่อะไรได้ไหมอะ
หลังคาเหรอต้องดูอะว่ารุ่นนี้เขามีให้ใส่หรือเปล่า
จะว่าไปแล้วคุณนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตาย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  เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็น เซียนด้านการแต่งรถเหรอ
นิดหน่อยครับน้องคือแบบแต่งบ่อยนะ ล่าสุดผมเพิ่งไปซื้อรถมาอีกคันนึงเดี๋ยวจะเอามาอวดเอาหรือเปล่าล่ะ
รถเหรอ
รถสิ
เอางี้ดีกว่าผมว่ารถผมมันเท่กว่ารถคุณว่ะ คันนี้อ่ะ
มันไม่มีคันไหนเท่เท่ารถผมคันนั้นละ
คันนั้นผมเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอีกมีใหม่อีกมันว่างมันต้องซื้อมาแต่งได้ <laughs> มันว่าง มันเป็นรถเก็บของเนี่ยเพราะว่าคันที่ใช้เก็บของอยู่ตอนเนี้ยมันเต็ม มันมีคนให้ของบ่อยๆพวกขยะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคุณไม่เอาไปใส่ตู้อ่ะ
ถ้าเปลี่ยนไปได้รอย
เดี๋ยวไม่เท่
ครับ
คุณเพชร
ครับ
ฮะ
เป็นไงเมื่อกี้ผมเท่หรือเปล่า
คุณสุดยอดเลยอะทำไมเวลาที่ผมต้องการความช่วยเหลือไม่เห็นมีคนแบบคุณเลยวะ
นิดนึงนิดนึง
วันนั้นผมมายืนงงกับการแต่งรถเป็นชั่วโมง
นิดหน่อย มันเป็นเพราะว่าคุณ
ดีครับสปาร์ค
ไม่รู้ไงล่ะ
แต่อย่างน้อยผมก็แต่งออกมาได้ดีอะ
อืมใช่ใช่ใช่
ทำอะไรกันล่ะต่อคิวเหรอ
ใช่ครับช่างน่าจะถึงคิวแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ เออ น่าจะถึงแล้ว ใครมาก่อน
ผมครับผมมาคนแรกเลยครับ
เอาไปเลยครับจ่ายตังค์หรือยัง
โอ้โห
เออ
จ่ายหรือยัง
จ่ายแล้วครับจ่ายไปแล้วจ่ายแล้วค่ะ
จ่ายหรือยัง
ช่างอย่าดุสิครับช่างอย่าดุครับ
จ่ายหรือยังครับ
<laughs>
ผมยังไม่ได้จ่ายครับ
เอาจ่ายให้ไปแล้วจ่ายให้ไปแล้ว
หนึ่งสองศูนย์
อ๋อผมจ่ายไปแล้ว
ช่างครับจ่ายให้ไป
เอาเอา
ครับโทษที
แล้วครับ
เอาเอาจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ย
จ่ายไปแล้วเดี๋ยวไปตามหาช่างผู้ชายก่อน
จ่ายแล้วครับจ่ายแล้วครับ
เมื่อกี้ต้องจ่ายเงินให้ใครไปนะคะ
เมื่อกี้ผมครับ
โอเคคุณเพชรทำได้หรือเปล่า
ชิลครับชิล
โอเคถ้าสมมติว่าทำไม่ได้ให้กรีดดังๆนะ
ได้ผมชิลอยู่แล้ว
โอเค
ไม่เลิกไม่เลิกอยู่อย่างนี้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
เรื่องรถแต่ผมดูเยอะโทษที
โอเค จะดูสภาพดิ
ครับ
เออเชื่อเชื่อเชื่อกูเชื่อ
เบรก
โหดูดู
เป็นไงบ้าง ผมไปจอดตรงนู้นเดียวา
ของแท้ไหมครับ
เลิศ
เป๋า456
พี่ช่าง
ครับ
พี่ช่วยชมรถคันนั้นหน่อยได้ไหมคะ ถ้าไม่ค่าเขามาถามอะ พี่ช่วยน้องชมหน่อยนะคันนั้นอะ
ช่วย ได้ครับ
ค่ะ อันนี้คุณคิดมาก่อนหรือเปล่าว่าจะแต่งแบบนี้อะ
ไม่อะผมเห็นแล้วมันก็โอเคอยู่ ไม่โอเคเหรอ
โคตรเฟี้ยวเลยนะเว้ยถามช่างดูดิ พี่ช่างคันนี้เดียว
เฟี้ยวไหมครับช่าง
ครับ
เฟี้ยวไหม
เท่เท่ดีเท่ดี
จริง
เยอะเยอะ
เขาอยู่หน้าสภาเหรอครับ
ไม่เหมือนใครด้วย
อยู่อู่ค่ะม้า
อยู่อู่เหรอ
ค่ะ อุ้ยทำไมเมาส์ต้องค้างอ่ะอุ้ยช่างขอโทษค่ะ
ไอ้ช้า อ่ะเฮ้ยไว้หลุดเลย หนวดหลุดด้วย
อ๋อหายแล้ว ช่างคะคันนี้เฟี้ยวไหมคะ
อ่ะเฟี้ยวครับ
ยังไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้
ไหน
สวยไหม
ไอ้ช้า แต่มันได้อยู่นะพี่ครอบครัว
เออ ไม่จูนใช่ไหม เอาไปลองขับดูก่อนไหม
เออมัน คุณลองขับปะล่ะผมไปลองมาแล้วอ่ะก็เท่ดีนะ
เออมาดิ
คุณต้องขึ้นฝั่งนี้มั้งฝั่งนี้มันติด
โอเค เอ้ยน้ำตาจะไหล
รถคันนี้แรงสุด
เฮ้ยไฟใต้ท้องสีเขียวเลิศ สวยเลิศ
ๆขับอย่างง่ายขับอย่างดี
โอ้โห
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไหนลองดูสิ อืมโอ้โอ้ ดีเลย
<chuckles> คุณตอบดีๆดิเอาจริงๆมันก็ดีนะผมลองมาแล้วขนาดไม่แต่งยังดีเลยอ่ะ <laughs>
ไม่คือคุณขับเก่งไงคือผมคุมไม่ได้ค่อยได้ไงเข้าใจหรือเปล่า
โหแต่ว่าไปมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยใครเป็นคนแต่ง
จริง เฮ้ย โอ้โห คนนิ่ม
โอ้รถผมเป็นรอย
เฮ้ยขอโทษได้ไหม
รถเพิ่งซื้อ รถผมเพิ่งซื้อนะคุณ
เอ้ยขอโทษได้ไหมวันนี้จะขับเบาๆเออ
อุ้ย มันก็แรงอยู่นะคุณว่าไหม
อืม
<chuckles>
ดีดีเลย น่ารักดี
ผมรู้สึกอยากซื้อรถที่คุณซื้อ4,500แรงกว่านี้อีก
เอาแล้วก็ชอบอันนี้ไม่ใช่ไงอะ
ใช่ใช่แต่ตรงนี้มันเท่กว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถูกค่ะถูกถูกค่ะ
แต่มันก็สวยดีนะผมว่าหรือเปล่า
มันสวยแล้วใครบอกว่าไม่สวยเนี่ยไม่เชื่อเลย
มันสวยเพราะคนแต่งด้วยแหละผมว่านะจริงๆแล้วออกมาแรกๆมันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอก
อืม จริง
<chuckles>
<laughs> มันเขาเรียกว่า มันเกินคาดอะแบบว่า
คือจะบอกว่าผมแต่งได้เกินคาดใช่ปะ
ถูกเกินคาดแบบ
คือคุณคิดว่าผมจะแต่งได้แย่กว่านี้อีกเหรอ
ใช่คือ ไม่คือแบบว่าไม่คิดว่าจะมีใครแบบแต่งแนวนี้เข้าใจปะ
เอาดีๆเถอะไม่มีใครแต่งแนวนี้เลยเหรอ
ก็ไม่เคยเห็นนะ หรือ ไม่รู้อ่ะ เขาอยู่ตรงไหนกันว่า
จริงๆแล้วคุณก็ขับรถดีอยู่นะถ้าแบบ ทางตรงอ่ะ
หรอมันแค่ทำนิ้วเป็น <laughs> มันก็แค่ตัวเดียวหรือเปล่าชมกันจริงปะเนี่ย
ก็ชมจริงๆไงคือคุณขับทางตรงอะดีอยู่
อันนี้ดูทางเนี่ยนี่
ผมไม่เมารถเลยเนี่ย
ดูนี่
ปกติเวลาผมเป็นคนนั่งผมจะเมารถนั่นเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เพราะผมขับดียังไงล่ะ นี่จะเหินอันนี้ด้วย
ให้ผมกดเรียกช่างเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ย มินเนาะขอเล็งทางก่อนไม่ขอเล็งทางก่อนนะนี่เราก็ฟูขึ้นไปอุ้ย
มันไม่เบาไปเหรอจากตรงเนี้ย
เขาเรียกว่ากุยทางกุยทาง แป๊บหนึ่ง ชึบ ไปร่วมมาเอาจริงพร้อมหรือยังไอ้หนุ่ม
พร้อมแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
คุณเอาดีๆคุณ <laughs> นี่ผมไม่ได้โหลดให้มันต่ำเลยนะ
เฮ้ยโหลดมา อุ้ย
นี่คือปกติเลยนะเนี่ย
แย่แล้ว
เฮ้ยคุณด้วง <laughs>
คนดู เฮ้ยแป๊บนึงดิ
คุณ
สนุกว่ะโดนด่าด้วย เดี๋ยวผมไปเรียกตำรวจแป๊บ ให้เขามาชนให้ดีกว่านะ แป๊บนึงดิ
<laughs> ผมพยายามเข็นกันแป๊บนึง
ไอ้โดนดุ นี่เราอยู่ตรงนี้จะวิ่งไปหาตำรวจด้วยกันไหม เอ้ยจะเฝ้ารถจะทำยังไง
ผมล็อกไว้ก็ได้นะแล้วไปเรียกตำรวจกัน
โอเคมา ฉันจะจารึกไว้ว่าวันนี้แกดุฉันเป็นครั้งแรก หืมดุเหรอโอ้ยกดผิด เข็นมันยังไม่ได้อ่ะ เข็นมันยังไม่ได้อ่ะโอ้ยทางนี้ 11
คุณนี่เด๋อจริงๆนะ
โอ้โหครับครับ คุณด้วง เสียงดังด้วย ตุอีก ลุอีกผมชอบ ไม่มีอ่ะ
ฮะเมื่อนี้ไม่มีตำรวจเหรอ
<coughs> อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง Come on come on คุณตำรวจคะ มีความช่วยเหลือมาขออ้าว
ครับว่าไงครับ
คือรถติดแงกอยู่ตรงนั้นนะคะ เพื่อนขับไม่ดี ช่วยไปดันให้หน่อยได้ไหมคะ นิดเดียวเลยอะ
ขับเขาเด๋อครับ
ตรงนู้นเหรอ
ใช่ค่ะ แบบว่าข้ามสะพานนี้ไปแล้วก็ไปข้างหลังแบบซอยข้างหลังนิดเดียวอะทางรถไฟอะค่ะ
ทางรถไฟเหรอเดี๋ยวไปดูก่อน
ขอไม่มีแก๊งขออนุญาตขึ้นไปด้วยได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับได้เป็นสภาหรือเปล่า
เป็นสภาหนึ่งอันแล้วก็อีกอันหนึงเป็นคนค่ะ
โอเคครับได้ครับ
เข้าไปดูเลย
นอตนั่นแหละดับ
ไปกำลังไป
ต้องบอกด้วยเหรอว่าเป็นคน
ถูกเพราะคุณมันไม่เหมือนคนอะไร
ได้
ได้แล้วผมงอน
ได้
ไม่รู้งอน แล้วก็ชิงงอนก่อน งอนแล้วอ่ะไม่รู้อ่ะนี่ในรูข้างหลังนี้ค่ะ แล้วก็ขวา
คุณงอนผมเรื่องอะไรเนี่ย
งอนไม่รู้ชิงงอนก่อนขวา นี่ซ้ายค่ะ
คันนี้ครับคันนี้ครับ
เนี่ย
ตีกันอยู่ไหมพี่สำรัก
ต้องก็บอกแล้วต้องบอกแล้วว่าอย่า
คนขับเด๋อครับ ด้วยครับคนขับ
เราต้องทำไงชนไหม
ชนใช่ดันตูดขึ้นมาได้ไหมคะโอเคขอบคุณนะคะคุณตำรวจ
ครับผม
ขอบคุณนะฮะ
คุณยังจะเหินอยู่ไหม
เหิน ผมเองแต่ผมงอน
คุณอย่างอนผมเลย
ไม่ต้องงอนว่ะ
เพราะเดี๋ยวคุณหายเองใช่ไหม
เฮ้ยวะเฮ้ยย่า
เฮ้ย
เฮ้ยทำยังไงอะเฮ้ยเอาตูดลงยังไงอะเมื่อกี้
มันต้องไอ้นี่กดไอ้ทำมือเป็นรูป shift กับ control
shift control เหรอ
ใช่คือ shift หรือ control ไม่รู้ว่ามันจะผมรู้สึกว่า control มันจะยกหน้าขึ้นแล้วถ้ากด shift มันจะเอาหน้ากดหน้าลงอ่ะ
ผมรู้สึกว่านิ้วก้อยผมไม่มีแรงผมไม่ทำแล้วแค่นั้นแหละเหินได้คือได้นิ้วนางเหรอ
ใช่
เอารถตัวเอของผมจะทำยังไงอะ
เฮ้ยญาติใครอยู่ในสภา
นิ้วนางเหรอ
อะไรนะครับคุณต้องไปบริหารนิ้วก้อยนะ
ชื่ออะไรนะใครชื่ออะไร
ก้อย นิ้วนางเหรอแล้วนิ้วชี้ก็จะไม่โดนตัวดีแล้วนะเฮ้ยนิ้วก็มีแค่นี้แหละไม่เล่นด้วยแหละ
โอเค
ครับนะ
ฮึบเฮ้ยนี่ยังไงล่ะ
หูยสุดยอดเก่งมาก
นี่หนึ่งครับอุ้ยถ้าคุณได้ลองคุณจะรู้ว่ามันยาก
เก่งมากเลยครับเดี๋ยวให้อาหารนะ
อุ้ย
เอาเป็นเม็ดหรือว่าเอาเป็น
นี่ไอ้ลองเล่นบทนี่ไม่รู้เพราะว่าเมื่อกี้พูดจาไม่ดีเราต้องชิงงอนก่อน อุ๊ย เออหายแล้วว้า มันได้แค่นี้อะแชท
ทำไม คุณอารมณ์ไหนเนี่ยทำไมคุณขี้งอนนะ ตอนนั้นคุณเรียกผมว่าหมาผมยังไม่งอนเลยนะแต่แบบนี้ก็ได้นะถือว่าโอเคแบบว่างอนเองหายเอง
กับนอตครับ
ถูกผมขี้เกียจนะผมลืมไว้ เล่นเองเขินเองมันตลกคือแบบว่า <coughs> พอเขาวิ่งตามมาแบบนั้นแล้วอะ มันมีแต่คำเดียวอยู่ในหัวเข้าใจปะ จริงๆแล้วมันมีงานหนึ่งที่แบบว่า ผมจะพิสูจน์ให้เขาเห็นอะว่าผมทำได้อะ
มันต้องเป็นงานใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ใหญ่ก็คือ งานดำ
ใหญ่แค่ไหนอะงานดำคุณจะทำงานดำเหรอ
ถูกก็คือแบบว่าผมทำได้ไงก็เขาบอกว่า
ไม่ผมอย่าทำเลยมันไม่ดีหรอกงานดำอะ
จริงเหรอ
ใช่
แล้วอย่างนี้
แต่ถ้าคุณจะทำก็ได้นะคุณกระเป๋าอะไรอะ
ทำไมอะ
ผมมีของให้ไงกระเป๋าอะไร
ไม่ได้ดิผมต้อง
เป็นกำลังใจ
เฮ้
กำลังใจสำหรับการทำงานดำ
นั่นคือเอามา
งานดำของคุณนี่มันหนักไหมอะ
269มัน
เมื่อกี้มีใครรับ
มันจะไม่หนักถ้าผมทำได้
แล้วถ้าเกิดทำไม่ได้มันหนักไหมอะ
หนัก อะไรอะ
เผื่อคุณต้องใช้
นี่พ่อหนุ่มไม่เก็บไว้ใช้เองเหรอ
ก็ผมเป็นคนทำงานขาวครับผม
ครับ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  นี่มายืนแอครถตรงนี้สิ
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่านอตอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสอนอ
มันไม่มีคำอื่นเลย <coughs> เท่ที่สุด เก่งมากตบมือ ปิ๊งปิ๊งนะ